ซึ่งคำถามนะครับที่ถามกันเข้ามาเยอะมากในคลิปของผมนะ อย่างคำถามแรกนะครับ คนเฟสหนึ่งได้เงินเพิ่มกี่บาทกันแน่ สามพัน บาทแรกจำเป็นไหมที่จะต้องใช้ให้หมดภายในสิ้นปีนี้ จะต่อเฟสสองได้เนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ในเฟสที่หนึ่งจะเข้าร่วมในเฟสที่สองได้หรือไม่ แล้วก็เริ่มลงทะเบียนวันไหนนะครับ กี่โมงอ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมีคำตอบให้กับทุกคำถามเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แต่ภาครัฐนะครับ มีประกาศเพิ่มสิทธิ์คนละครึ่งในเฟสที่สองออกมาอีก ห้า ล้านคนนะ ตอนนี้ก็ยังเกิดความสับสนอยู่อีกเล็กน้อยนะครับ ในเรื่องของรายละเอียดเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงให้ฟังนะครับผมแล้วก็จะตอบคำถามไปด้วยในตัวนะครับผมสำหรับรายละเอียดในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สองเขาก็จะเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมอีก ห้า ล้านคนนะครับ วงเงินคนละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เริ่มลงทะเบียนเนี่ยวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แล้วก็จะเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับคำถามต่อมานะครับผมผู้มีสิทธิ์เฟสหนึ่งนะครับ จะได้รับสิทธิ์อย่างไรในเฟสที่สองนะครับ ก็คือจะมีปุ่มให้กดยืนยันภายในแอปพลิเคชันนะครับ อันนี้เราก็ต้องรอดูปุ่มด้วยนะครับ ผู้มีสิทธิ์เฟสหนึ่งนะครับ ได้อะไรเพิ่มไหมในเฟสที่สองนะครับผมคำตอบก็คือได้รับวงเงินเพิ่มนะครับ ห้าร้อย บาทนะครับผมเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อันนี้คำถามต่อมานะครับ ฮิตมากเลยนะ ผู้มีสิทธิ์เฟสหนึ่งนะครับ ต้องใช้เงินเดิม สามพัน บาท ให้หมดก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้หรือไม่นะครับผมคำตอบก็คือว่าไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่ารัฐได้ขยายสิทธิ์การใช้ออกไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมคำถามต่อมานะครับ อันนี้เป็นของผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ในเฟสที่หนึ่งนะครับผมมีถามเข้ามาว่า เคยถูกตัดสิทธิ์ในเฟสที่หนึ่งนะครับผมสามารถลงเฟสที่สองได้ไหมนะ ตอนนี้ก็ตอบเลยครับว่าได้นะครับผมก็จะเริ่มลงทะเบียนวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับผม สำหรับวันเวลาที่จะให้เริ่มให้ลงทะเบียนนะก็จะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เริ่มเวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไปจนกว่าสิทธิ์จะเต็ม ห้า ล้านสิทธิ์นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ หวังว่าจะคลายความสงสัยของโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองได้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆท่านใดยังมีข้อสงสัยหรือมีคำถาม พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบทุกๆคอมเมนต์ด้วยตัวผมเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ